ที่ตลาดนัดบางทรายนี้ก็มีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับ
นะคะ
เป็นร้านน้ำพริก แล้วก็จะมี
สองลูกยี่ห้าค่ะ
ปลานึ่งด้วยนะครับ
ปลาเจ็ดจ้า ปลานิลทอดปลานึ่งจิ้มแจ่วจ้า มีน้ำจิ้มพร้อมค่ะน้ำปลามะนาวนะ แป๊บนึงนะคะ
อย่างปลานี่ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท ทอดให้พร้อม
ใช่ค่ะ อะไรเพิ่มอีกไหมคะ ร้านเดียวกันทั้งร้านเลยค่ะ ธรรมดาแมงดา
ดูนะครับ ขายดิบขายดีมาก แล้วถ้าวันธรรมดานี่ขายที่ไหนครับเนี่ย
ขายขายวันละสามที่อะค่ะ
วันละสามที่
ขายตลาดสดลงสีหน้าป่า แล้วก็ตลาดหาดวอนแล้วก็แถวศรีราชาค่ะ
โอ้
ตลาดหาดวอนวัดบางเป้งอะไรเงี้ย
นี่นะครับมะเขือเผา
ปลาทอดเท่าไหร่เจ็ดสิบบาท จ้า ได้ได้มาละนะ
ปลาดุกนะครับ อันนี้ปลาดุกคือปลาดุกต้มน้ำปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ น้ำปลาร้า ไข่ชะอมค่ะ
สุดยอดนะครับร้านนี้ อยากให้ดูปลานึ่ง นี่ แล้วอย่างปลานึ่งอย่างนี้แหละครับ
อันนึงเซตละเจ็ดสิบค่ะพร้อมแจ่วเลยค่ะ
โอ
ได้ผักสี่ห้าอย่าง
้ นี่นะครับ ไปถึงทานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลืองแก๊ส
พี่คะขอมะเขือใบเนี่ย
ได้ค่ะห้าสิบบาทค่ะพี่ ค่ะอะไรดีคะ
ดูลูกค้านะครับ
ไข่ชะอมน้ำพริกด้วยไหมคะ โอเคค่ะ ขอกะปิธรรมดาปะปลาเนื้อเจ็ดสิบพร้อมแจ่วทุกชุดเลยค่ะพี่
เอาเลยค่ะยี่สิบทุกอย่างเลยจ้า
ตอนนี้คนก็มารุมกันเต็มหน้าร้านนะครับ
จ้าสักครู่นะคะ
แต่ผมต้องขอหลบลูกค้าหน่อย
มาหนึ่งให้พี่คนนี้ชุดหนึ่ง
นี่นะ ขายดิบขายดีจริงๆ
จ้า อันนี้เอากี่ลูก
ลูกเดียวพอ
เอาไม่ได้กินลูกเดียวค่ะ
เอออยากกินลูกเดียว หิ้วไม่ต้องหรอกเปลืองเอาน้ำจิ้มใส่ไปเลย
แป๊บนะคะ
ไม่เอาเขาจะเอา
เอาไป
จ้ะขอบคุณนะคะที่รัก
ไปที่ไหนนะคะเจ็ดสิบบาทจ้า
วันนี้ฉันไม่เล่นกับแกนะแกขายดีฉันไม่เล่นแล้ว
โอ้ยมาตอนนี้ก็ไม่มีเวลาคุยหรอก
คุยกับแกแล้ว
แล้วแต่
<laughs>
เจ็ดสิบค่ะ อะไรคะพี่เลือกดูก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ น้ำพริกยี่สิบทุกอย่างเลยค่ะทำเองทุกอย่างจ้าเปลี่ยนน้ำพริกได้พี่นะกะปิป่นปลาทูพริกมะม่วงอะไรมีหมดเลยค่ะ อะไรคะเจ็ดสิบพร้อมแจ่วค่ะพี่ กะปิจ้า
วันหนึ่งนี่มีน้ำพริกกี่อย่างครับเนี่ย
สิบกว่าอย่างเลยค่ะพี่
สิบกว่าอย่าง
ใช่ทำเองหมดทุกอย่างค่ะ
โอ้
ขายวันละสามที่อย่างเงี้ยทุกวัน ธุรกิจครอบครัวขายครอบครัวก็อย่างเงี้ย
ครับ ขยันมากนะครับ วันหนึ่งขายสามที่
อะไรดีคะเลือกก่อนจ้า
อะไรคะ
น้ำมะระนะคะพี่
ยี่สิบทุกอย่างเลยจ้า
น้ำมะเขือ สามสิบบาทค่ะใส่ไข่สองลูกจ้ะ
จ้า แมงดาไม่ใส่ค่ะยี่สิบจ้า
อะไรดีคะพี่เลือกก่อนจ้า อะไรดีคะปลานึ่งพร้อมแจ่วนะคะไข่มะเขือน้ำพริกอันนี้เหรอพี่
ผักต้มค่ะอะไรดีจ้ายี่สิบทุกอย่างเลยค่ะ
คุณไปถ่ายได้พี่
เดี๋ยวขอชมมุมนี้ก่อน
อ่าได้ค่ะได้
ยี่สิบจ้า อะไรคะยี่สิบทุกอย่างเลยจ้า
อะไรดีคะเลือกตู้ก่อนจ้า
แมงดาปลาร้าปลาทูค่ะยี่สิบทุกอย่างเลยจ้า
ปลานึ่งพร้อมแจ่วเลยค่ะ
นี่นะครับ ที่นี่
ป่นแมงดาปลาร้าปลาทูค่ะตาแดงพริกเผาแจ่วปลาร้าป่นแห้งพริกหนุ่มมีนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าเป็นสารพัดน้ำพริกก็ได้นะครับเนี่ย
จ้า จานเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาทจ้ะยี่สิบทุกอย่างค่ะ
อันนี้ก็คือต้นหอมดอง
น้ำพริกแมงดา พริกกะปิหรือป่นคะพี่ แมงดา ตาแดงแมงดานะ
นี่นะครับน้ำพริก โอ้โห กระปุกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบทุกอย่างจ้า
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
อะไรดีคะพี่เลือกก่อนจ้า
จ้า ไหนดีคะพริกผักต้มค่ะเลือกก่อนจ้า
ก็แม่ค้าคล่องแคล่วว่องไวมาก
ไหนดีคะ พริกยี่สิบทุกอย่างเลยค่ะไข่ทอดก็มีจ้า
นี่ครับ ด้านหลังก็กำลังทอดไข่ชะอมอยู่
มีชะอมมะเขือมะระจ้ะ พริกผักต้มค่ะยี่สิบทุกอย่างจ้า ปลานึ่งปลาดุกย่างปลาดุกต้มไหมจ้า
อย่างวันพุธอย่างนี้พร้อมขายกี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งร้านประมาณบ่ายสองค่ะ
บ่ายสอง
ถ้าคือถ้าเริ่มขายจริงๆก็ ลูกค้าสั่งก็ตักได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเต็มครบระบบก็คือประมาณสี่โมง
อ๋อ
สามโมงครึ่งสี่โมง แต่ส่วนมากที่นี่เขาจะมาเย็นๆค่ะบางคนเขาก็ไปนั่งกินบนสะพานใหม่
ครับ อืม
ซื้อไปเอาขอโฟมก็ให้โฟมไปเราไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ
ครับ
ก็ให้ลูกค้าฟรี แต่ว่าไม่มีช้อนเฉยๆ
เดินผ่านหลายรอบแล้วเห็นขายดิบขายดีมาก
จ้า ขายนานแล้วค่ะยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบห้าปีแล้วนะครับ โอ้โห
ขายตั้งแต่บนบนตลาดเก่านู่นเลยค่ะตั้งแต่แม่ขาย
ตั้งแต่รุ่นแม่เลยเนาะ
จ้าขายอยู่บนวัดเนี่ยค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่า
เอาเลยค่ะยี่สิบทุกอย่างค่ะพี่ ตาแดงพริกเผาจ้า
เป็นน้ำพริกโดยสายเลือดเลยนะครับร้านนี้
อย่างเดียวยี่สิบจ้ะ พริกอะไรคะ ตาแดงพริกเผาป่นแห้งแจ่วปลาร้าพริกหนุ่มจ้ะ ป่นแมงดาป่นปลาร้าป่นปลาทูค่ะ จ้านี่แบบธรรมดาค่ะพี่แล้วก็มีตำป่นแห้งจ้ะอันนี้จะเผ็ดหน่อยอันนั้นจะกลางๆ เหมือนกันค่ะแต่ว่านี้จะเผ็ดกว่าหน่อยอันนี้จะออกกลางๆค่ะ จะใส่พริกขี้หนูเพิ่มด้วย เอาเลยค่ะพี่ สี่สิบจ้า พริกกะปิแมงดาค่ะแล้วก็มีธรรมดาแล้วก็กะปิมะม่วงจ้ะ หกสิบจ้า จานละยี่สิบค่ะเลือกได้นะคะพี่อันนี้หนูจะหยิบคาๆกันไว้ค่ะ ผักเหลือแค่นี้แล้วจ้ะช่วงนี้ผักผักมันแพงคือกินเจ
ถ้าไม่ใช่กินเจก็จะเยอะกว่านี้เนาะ
เยอะกว่านี้ค่ะตอนหมดไปแล้วถาดหนึ่งค่ะพี่ผัก
อืม
จะมีประมาณสิบกว่าอย่างค่ะ
นี่นะครับ
เพราะถาดหนึ่งจะเรียงประมาณสามอย่าง จ้าเลือกได้เลยค่ะพี่หยิบได้เลย
ถือได้ว่าเป็นร้านสุดยอดน้ำพริกเลยก็ว่าได้นะครับ มีเพจไหม
ไม่มีค่ะพี่ขายหน้าร้านโดยตรงค่ะ
คือไม่ได้เล่นโซเชียลเลย
ค่ะก็มีช่วงเอ่อตอนโควิดค่ะก็ขาย ขายแบบออนไลน์ด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ขายออฟไลน์อย่างเดียวแล้ว
จ้า
ขายหน้าร้านอย่างเดียวแล้ว
ตลาดตลาดประจำก็ตลาดสดลงสีหน้าป่าค่ะ Family Park ขายหนูขายค่ะขายทุกวัน
ครับ
แต่หนูที่นี่ก็มีมีวันพุธวันเดียวค่ะ แล้วแม่ก็จะขายอยู่แถบหาดวอนบางเป้งพ่อก็ศรีราชาเลย
อ๋อ
นี่ก็เลยค่ะยี่สิบทุกอย่างจ้า ของเราจะทำเผ็ดทุกอย่างค่ะไม่หวาน
ก็คือปกติคนเมืองชลนี่จะกินออกหวาน แต่ของเรานี้จะไม่หวานเลยใช่ไหม
ทำแบบที่บ้านค่ะหนูเป็นคนพิโลกค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ เราจะทำไม่หวานที่ร้านจะมีใส่น้ำตาลแค่มีพริกมะม่วงกับพริกเผา
ใครอยากลองทานน้ำพริกอร่อยๆก็มาได้เลยนะครับ หาง่ายมาก อยู่หน้าตลาดเลย
มาจากถนนเส้นใหญ่ก็ข้างหลังเลยค่ะมีอยู่ร้านเดียว
ครับ
ร้านใหญ่ วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าเขาเขากินเจกันอยู่
ครับ นี่ขนาดเงียบแล้วนะครับ
อ่า
ถ้าคิดดูถ้าขายดีจะขนาดไหน
มีมีแต่หอมจ้ะวันนี้ผักกาดก็มีแต่ว่าช่วงนี้ผักกาดแพงค่ะ ก็ไม่ได้ทำค่ะ เอาของ
แล้วพวกผักเสี้ยนอะไรได้ทำไหม
เซียนไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่า
ไม่ได้ทำ
บางทีมันแก่ค่ะเขาเขายัดไส้ให้เราเราก็ไม่ขาย
อ๋อ ครับ
มันต้องออกมามามาลิก้านออกอีกทีมาขูดออก เอาเลยค่ะพี่ ยี่สิบทุกอย่างนะคะเลือกก่อนจ้า นี่ก็อย่างละห้าบาทค่ะพี่ แต่ว่าเหลือเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
ครับ
เป็นยอดดอกแครแต่ถ้าดอกแครก็แพงอยู่ตอนนี้
ช่วงนี้สะเดายังไม่ออกเนาะ
กำลังค่ะสิ้นสิ้นเดือนนี้ค่ะออกเยอะแล้วจ้ะ ถ้ามีแต่เราคนคนที่นี่กินดีค่ะพี่ เพราะปีหนึ่งปีหนึ่งมันมีครั้งเดียว
ใช่
ที่ร้านใช้เป็นมะขามเปียกนะคะมาเลือกมันมาดูก่อนได้ถ้าสนใจ
เล่นอะไรมาเนี่ย
เรียกได้ว่าลูกค้านี่มากันเรื่อยๆเลยนะครับ
เอาเป็นเซตละห้าสิบค่ะ สวัสดีค่ะพี่เลือกดูก่อนจ้า น้ำพริกยี่สิบทุกอย่างเลยจ้า
นี่ผักเท่ากับว่าไม่มีเติมแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะพี่มีมาสี่ถาดค่ะ
นี่ครับ
นี่จะพร้อมแจ่วอยู่ด้วยพี่
มีผักจะขายดีค่ะพี่เพราะว่าผักผักมันแพง
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาซื้อเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
จ้าได้
ไม่ต้องไปเปลืองแก๊สต้มด้วย
จ้า สำเร็จรูปค่ะบางคนเขาไม่ว่างเขาก็ซื้อทาน
ครับ
แต่บางคนเขามีน้ำพริกแล้วเราก็ขายผักอย่างเดียวค่ะที่ร้านขายแยกหมดเลยค่ะฟรีสไตล์หรือว่าจะเอาอะไร
เดี๋ยวเรามาชมกันดูนะครับมีอะไรบ้าง
แมงดาปลาร้าปลาทูแจ่วปลาร้าจ้า
อืม
อีกอะไรคะ ชุดละห้าสิบบาทค่ะพี่ น้ำพริกกะปิยี่สิบจ้ะ พริกอะไรคะ
นะครับ
กะปิมะม่วงปลาทูจ้าเลือกก่อนค่ะ
นะคะเลือกก่อนจ้า สวัสดีค่ะน้ำพริกผักต้มไหมคะปลานึ่งจิ้มแจ่วไหมจ๊ะ